อันนี้ก็บรรยากาศนะเส้นเข้าถนนพระรามสองนะครับ จะเป็นถนนสามเลนซ้ายขวานะข้างละสาม รถไฟฟ้ามาไม่ถึงนี่นะ นะถ้าทำเสร็จก็ยังมาไม่ถึงนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังวิ่งได้แบบฉลุยนะครับ แต่ว่าเข้าไปแถวเขาทำรถไฟฟ้านะเอออันนั้นนะก็ ดูจะติดหน่อยนะฮะดูจาก จี พี เอส นะครับ ตอนนี้ตะวันอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็ไม่เอ่อไม่แยงตานะ ขับรถช่วงนี้ก็กำลังแบบ โอเคเลยล่ะ ตอนนี้ก็เราเข้าสู่จังหวัดสมุทรสาไอสงครามนะฮะ นะสมุทรสงครามสมุทรสาครนะฮะ แล้วก็ค่อยเข้าไปที่ กรุงเทพนะฮะ สมุทรสาครก็จะมีตลาด มหาชัยใช่ไหมที่แบบ ตลาดปลาอะไรเงี้ยนะฮะ ผมเคยไปเที่ยวครั้งสองครั้งมั้งในชีวิตนะฮะ ไม่ได้เที่ยวหรอกแวะนะครับเราผ่านแล้วก็เราก็ เราก็แวะนะครับ อ๋อมีซ่อมถนนนะฮะระหว่างระหว่าง ฝนลงด้วยครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดเปรี้ยงๆดูครับเห็นไหม ในวิดีโอไม่แน่ใจว่าเห็นสายรุ้งไหมนะครับ โอ้โห นะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะตกหนักเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ข้ามแม่น้ำ นะฮะ สมุทรสงครามหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นะครับเรากำลังจะเข้าสู่ สมุทรสาครต่อไปนะครับ แม่น้ำแม่กลอง น่าจะแม่น้ำแม่กลองนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้าผิดยังไงขออภัยนะท่านผู้รู้ ฟังมาถึงตรงนี้ถ้ารู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ สะพานที่เป็นสะพานใหญ่สะพานแรกที่มาจากทาง สมุทรสงครามมานะ แล้วก็ข้ามมา ซ้ายมือจะเจอโรงเรียนสารศาสตร์นะฮะวิเทศนะสมุทรสงครามใช่ไหม นะฮะ โรงเรียนในเครือสารศาสตร์ก็ผมก็เคยเรียนนะฮะเป็นโรงเรียนในเครือที่ นะมีสาขาเยอะที่สุดนะครับ ในประเทศไทย นะฮะเอกชนนะ ผู้ก่อตั้งก็เคยสอนผมครับผมเคยเรียนอยู่นะครับกับอาจารย์พิบูลยงกมล และอาจารย์เพ็ญศรียงกมลนะฮะต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะ ทั้งสองท่านที่มีพระคุณต่อผมนะฮะ เราเป็นนักเรียนในโครงการนะฮะ ซ้ายมือตรงนี้นะฮะตลาดน้ำอัมพวานะถ้าท่านอยากไปนะก็ก็ออกซ้ายมือนี้ได้นะครับ นะจากนี้ไปสิบเอ็ดกิโลนะฮะ ส่วนผมนั้นก็ไม่ได้ไปนะฮะ ตลาดน้ำอัมพวาดำเนินสะดวกก็ออกซ้ายนี้นะครับถ้ามาจากทางสมุทรสงครามมานะส่วนผมจะเข้าสมุทรสาครและกรุงเทพต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงวิ่งได้แบบ สะดวกสบายอยู่นะฮะรถไม่ติดนะครับแต่ว่าในเมืองไม่แน่ใจนะฮะ ต้องขอดู จี พี เอส สักครู่นะฮะ โอ้ มีติดอยู่ฮะ และมีติดข้างในอีกหน่อยไปอีกหน่อยนะฮะ แถวสมุทรสาครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประจำแหละครับนะ พอรถมาแล้วก็จะเข้าไปในเมืองนะฮะรถก็จะเริ่มเยอะนะฮะ อีกอย่างหนึ่งมันจะไปติดตรงที่ก่อนจะเข้าไปที่พระรามสองอ่ะเซ็นทรัลพระรามสอง นะแล้วออกซ้ายนะนะฮะจะมีแยกตรงนั้นนะ มันก็จะไปชะลอติดตรงนั้นนะครับ รถเริ่มเยอะนะฮะรถเริ่มเยอะ แต่ว่ายังไม่ติดก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะฮะ ออกซ้ายดีกว่า รถขวาสังเกตไหมนะมีรถเนี่ย กระบะขนผักขนอะไรไม่รู้อะสูงๆอยู่นั่นน่ะเห็นไหม อันนั้นก็ นะไม่อยากตามนะฮะ รถสูงๆผมไม่ค่อยอยากตามนะ หมายถึงว่าบรรทุกสูงอะนะหรือว่ารถหกล้อรถสี่ล้อเล็กอะไรก็แล้วแต่ นะ มันทำให้เราไม่เห็นวิสัยทัศน์ข้างหน้านะครับ นะ ระยะการตัดสินใจระยะการมองนะ มันมีจำกัด ถึงจุดนี้รถติดละนี่เนี่ย ดูต้องเปิด จี พี เอส ดูนะ โอ้โหแดงเถือกเลยนะฮะตรงนี้ ปาด มันขึ้นว่าตั้งสี่สิบสองนาทีนะ นะฮะจุดนี้ เราต้องออกซ้ายแล้วล่ะนะหาจังหวะออกดีกว่า ถ้าอยู่ขวานี่ติดยาวแน่ๆ รถติดแบบนี้นี่มันเป็นจังหวะที่ ต้องใช้ฝีมือครับนะฮะ นะ คือถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บปลอดภัยปั๊บนี่เลี้ยวเลยนะฮะ นะ ถ้าเรายังมัวแบบชะงักชะงักอยู่เนี่ย นะฮะ ไม่ได้ แล้วก็มันก็แปลกนะบางทีพอเราไม่เลี้ยวก็ เอ่อ เอ่อคนก็ไม่เขาเรียกว่าอะไร คนเขาก็ไม่ไม่ไม่มาพอเราเลี้ยวปั๊บนะคนก็จะมานะฮะ ผมว่าผมจะน่าจะตอบไปนะไม่ออกซ้ายนะครับ มีรถจอดอยู่ด้วยไง เจอรถใหญ่เบียดด้วยคราวนี้หรือเราเบียดรถใหญ่วะ <laughs> นะฮะ รถใหญ่น่าจะมีน้ำใจให้เราแหละ นะดูท่าแล้วเขาเป็น รถใหญ่พี่ใหญ่นี่ปกตินี่ถ้าเราไม่อะไรยังไงนะ เออเขามีน้ำใจให้นะครับไม่ว่าจะขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะให้สัญญาณไฟเรา นะครับว่าอย่างไรนะฮะ ต้องขอบคุณพี่ใหญ่นะ มีรถ กู้ชีพอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรหรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีอุบัติเหตุนะน่าจะเป็นรถเยอะวันอาทิตย์ด้วย นะวันอาทิตย์ตอนเย็น นะครับคน ออกไปเที่ยวกันไงแล้วก็เข้ามานะครับ คือตอนนี้เลนนี้จำเป็นต้องเปิดนะฮะนะรถติดๆแบบเนี้ย จริงๆมันก็ควรจะต้องอยู่ในเลนใช่ไหมล่ะแต่ว่า แบบนี้ก็จำเป็นต้องเปิดเลนนะฮะ บางทีเราเปิดเราก็ยกมือนะฮะให้เขา ถ้าเขาให้เราเข้า ก็เข้านะเขาไม่ให้ก็ไม่เข้า ระยะทางถึงจุดหมายผมเนี่ยอีกเก้าสิบกิโลนะฮะแต่ว่ามัน ขึ้นว่านะฮะ นะ สองชั่วโมง สามสิบนาที นะครับ ติดช่วงนี้นะครับนะ เป็นช่วงที่เข้าไปแล้วจะไปทำไฟฟ้าด้วยมั้งรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นี่ทำถนนเนี่ยขยายกี่ช่องก็ไม่พอนะครับ เพราะว่ารถมันเยอะขึ้นเรื่อยๆไง ซ้ายก็จะทำจะขยายถนนอีกนะครับ ขวาก็รถติด นะทางด่วนก็ทำยังไม่เสร็จนะครับ ต่อไปผมว่าทางด่วนนี่มันจะต้องทำไปจนนู่นแหละไปถึงแยกเข้าไอ้อะไรเพชรบุรีราชบุรีเลยแหละ ในอนาคตอ่ะนะ เพราะว่าคนไทยเราก็ เรื่องรถนี่เยอะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ ที่รถเอ่อบรรทุกเยอะๆแบบเนี้ยนะ ขึ้นเนินไม่ไหว แล้วก็ตีลังกาเลย เนี่ยบรรทุกรถกระบะก็ แหมสุดยอดเลยอะพี่ก็บรรทุกเยอะจริงๆนะโอ้โหหน้าเชิดเลยนะเห็นไหมนี่ทางตรงนะเนี่ย ถ้าเป็นเนินหน่อย นะฮะ อันตรายเลยผมว่านะ ผมละสงสาร <laughs> สงสารรถเลยดูซุ้มล้อดิล้อหลังอะนะฮะรถใครขออภัยนะครับทุกท่านนะ โอ้โห สุดยอด หลังจากเราฝ่าฟัน อุปสรรครถติดมานะครับ ก็มาติดอีกนะครับ นะติดถึงสุดท้ายของทางด่วนแล้วนะครับ เลี้ยวปุ๊บนี่ต้องจังหวะว่างนี่แซงเลยนะครับขับรถในกรุงเทพเนี่ย นะครับ รถติดๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำเสร็จก็ น่าจะช่วยบรรเทาทุเลาลงได้รถติดนะ เดี๋ยวต้องออกซ้ายนะ จี พี เอส ให้ออกซ้ายออกเส้นนอกดีกว่า จี พี เอส ว่า ไม่รู้ว่ามีข้างล่างข้างบนด้วยต่อไปนี่จะช่วยรถติดได้ขนาดไหนนะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าไม่มีข้างบนละ รถเก๋งมันรถเตี้ยมันไม่กล้าไปว่ะ ออกข้างนอกนะครับ ออกข้างนอกแล้วไปตัดเข้าข้างใน หรือว่าไม่ออกดีวะไม่ออกแล้วมั้งเอาข้างในดีกว่า ข้างนอกมันก็ต้องไปติดข้างนอกอยู่ดี นะ ถ้าข้างในจะบวกกี่นาทีดูสิ โอ้โห ไปตามมันนะครับ เราก็มาติดข้างนอกนี่นะครับแต่ว่า จี พี เอส มันมาอย่างเงี้ยก็ต้องเชื่อมันนะ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา น้ำใจมันก็ไม่มีให้เราเลยเว้ยขอบคุณพี่ใหญ่ฮะ รถบัสนะครับ พี่ใหญ่นี่มักจะมีน้ำใจเสมอนะยกเว้นในพวกไม่ใช่พี่ใหญ่นะ ต่อไปหวังว่าจะมีโอกาสนะครับได้มาที่นี่อีกครั้งครั้งหน้า จะได้ใช้ทางด่วนข้างบนนะฮะ อย่างน้อยๆก็ช่วงที่มาจากพระรามสอง นะฮะ เข้ามาที่สมุทรสาครนี่ นะ ช่วยได้เยอะนะครับ ทั้งทางหลักทางไม่หลักนะฮะ ตอนนี้ก็ ติดกันหมดนะครับ ประมาณสิบห้านาทีจะหลุดพ้นตรงรถติดแล้วจะขึ้นทางด่วนแล้ว ดูเส้นในนะทุกคนนะ นะเส้นในนี่ถึงกับฝนตกเลยนะครับ เอ้ยน้ำขังเลยนะฮะเส้นใน พ้นตรงนี้ไปก็จะหลุดพ้นรถติดนะฮะเส้นสมุทรสาครเข้าพระรามสองนะครับ การที่เจอรถติดมาในเมืองในกรุงเทพเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำใจครับ นะสิ่งที่ทำได้คือทำใจร่มๆต่อให้เรารีบแค่ไหน มันก็ไปไม่ได้รถมันห่อไม่ได้ครับ นะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยฝนตกนะฮะ โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยจุดนี้นะ รถก็สูงพอไว้ใจได้อยู่นะสั้นๆตรงนี้นะ น้ำทะเลก็หนุนขึ้นทุกปีทุกปีนะครับนะอยู่เส้นอยู่สมุทรสาครอยู่กทมนะครับ นี่แหละครับเนี่ยจึงถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะ นะการจราจร เส้นนอกผมไม่รู้ว่าไปแล้วมันจะเข้าตีเข้ามาได้ไหมนะผมก็ต้องเชื่อ Google ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาวันนี้ใช้ Google เนี่ยนะฮะ มันบอกว่าตรงไหนเร็วกว่าก็ไปนะฮะก็เชื่อมันนะฮะ ขณะเมื่อกี้ที่ต้องลอดใต้สะพาน นะแล้วข้ามทางรถไฟเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเชื่อมันนะฮะ แม้ว่าเราดูเหมือนมันมาไม่ได้แต่ว่าต้องเชื่อมันนะครับ